Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกม Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน ซื้อคูปองเกม One Punch Man ได้ถูกกว่าในตัวเกมเติมได้ทั้งผ่านไลน์และเว็บไซต์ เติมผ่านทางเว็บไซต์สามารถผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับผมเพียงทักไปที่ LINE @richmanshop เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ต้อง Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับ ID Server 23 นะครับผมก็เดี๋ยวจะดันพลังไป 300 ล้านนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อนว่าจะไปดันจงจุดไหนนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมคอโบลอสเลเวล10 ครับซึ่ง เราควรจะทำหรือเปล่านะครับผมมีจุดสังเกตระหว่างคอขั้น 2 กับคอขั้น 3 นะครับผมหรือว่าคอเลเวล4 กับคอเลเวล10 นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวรายละเอียดตรงนี้กันดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะนำเข้าไปสู่รูปแบบการเล่นในคอเลเวล10 ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะลองเอาไปตีดูด้วยนะครับมาเรามาคุยกันก่อนเลยตอนนี้นะครับ คอเลเวลเริ่มต้นหรือว่าคอขั้นหนึ่งนะผมขอเรียกว่าคอขั้นหนึ่งกันแล้วกันนะฮะคอขั้นหนึ่งนะครับผมมันจะ ได้รับการรักษานะครับผมในแถวหน้านะครับผมหรือว่าเราจะได้ ฟื้นฟูเกินตัวซึ่งเป็น skill พิเศษของคอโบรอสนะครับผมมันจะฟื้นฟูตรงนี้นะครับผม 80% นะซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าตัวคอเนี่ยมันจะฟื้นฟูแค่แถวหน้านะครับมันคนละเรื่องกับ passive ของตัวโบลอสนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คือขั้น1 80% ครับต่อเนื่อง3รอบนะฮะก็โอเคขั้น1ก็ใช้ได้สบายบรือสะดือโบเลยนะครับส่วนคอขั้น2นะครับเรามาดูกันตรงคอขั้น2นะฟื้นฟูเกินตัวนะครับตรงนี้นะครับผม120% ต่อเนื่องสูงสุด3รอบนะซึ่งคอเลเวล2ใครๆก็ทำได้ไม่ต้องเปลืองงบมากในกรณีที่ใครไม่ได้ดองพวก คอพวกโซพวกนี้ไว้เยอะนะครับผมก็ทำคอเลเวลขั้น2นี่ก็โอเคแล้วนะฮะหรือว่าคอเวล4ที่ผมเรียกนะครับผมมาต่อไปครับคอขั้น3นะคอเลเวล10นะเรามาดูกันครับผม ตรงนี้เลยตรงนี้เลยครับ120% เหมือนเดิมเลยนะครับผมเพิ่มมาแค่ ต่อเนื่อง5รอบนะจากของเดิม3รอบนะจากขั้น2มาขั้น3หรือว่าจากขั้น4มาขั้น10เลเวล4มาเลเวล10นั่นเองนะเลเวล4นะครับผมเลเวล4 120% 3รอบนะครับผม ไม่เกิน20เท่าเหมือนกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ 40% นะครับผมมาที่คอขั้น 3 หรือว่าเลเวล10นะครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับแตกต่างแค่ ตรงนี้ครับสูงสุด 5 รอบเท่านั้นเองคือแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะผมว่าเอาจริงๆแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะตรงนี้นะครับไม่รู้ทีมงานเขาทำตัวเลขมาผิดหรือเปล่าจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็น150นะครับผมแต่ว่าผมได้ไปถามทีมงานแล้วทีมงานเขาบอกว่าถูกต้องแล้วค่ะถูกต้องแล้วค่ะคุณ LUNG YUT โอเคเดี๋ยวเรามาดูคอเลเวล17นะครับผมหรือว่าคอขั้น4นะครับตรงนี้มันจะเพิ่มมาเป็น 150% ครับก็สรุปแล้วผมว่าขั้น2กับขั้น3นี่น่า จะตรงแล้วล่ะไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไม่ได้บั๊กอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ต้องทำก็ได้นะคอเลเวล10ไม่ต้องถึงขนาดที่มันต้องทำเลเวล10ก็ได้เหมือนผมนะเล่นแค่ขั้น2หรือขั้น1ก็พอครับไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้ครับเก็บดองพวกซอพวกซออะไรนะพวกโซพวกคอไว้ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับผมว่านะครับผมอ่ะมาเราไปดูกันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นที่ถกเถียงกันว่าคอโบลอสนะครับผมมัน ไม่ใช่คอดิตัวโบลอสนะฮะ
強いんだろ。
จะเล่นเป็นสาย
いい動きだ。さすがに強いな。
HP หรือว่าสาย damage นะครับผมส่วนผมเนี่ยเล่นทั้ง2สายเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมจับมาเล่นสาย damage นะ ก็ทีมผมเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยนกฟินิกแมนอ่ะผม ทัตสึมุกินะผมใส่ของอยู่ตอนนี้ถอดออกไปแล้วก็ผมเอาฟินิกมาแทนแล้วผมก็เอาโยกของของทัตสึมุกินะครับผมมาใส่ให้กับโบรอสแล้วก็เอาของโบรอสที่เล่นสาย HP อยู่แล้วมาใส่ให้กับเจ้าฟินิกแมนนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เรามาเล่นสาย damage นะครับผมแล้วไปตีกันนะครับผมไปตีเพื่อนนะครับในคอเลเวล10นะครับแล้วพิเศษสุดๆผมจะใช้ตัวละครนะครับผมแค่2ตัวครับผมจะใช้ตัวละครแค่2ตัวเลยครับนอกนั้นผมจะเอาตัวไก่ทั้งหมดเลยไก่กาปาตั้งโกทั้งหมดเลยนะผมจะใช้แค่กระบองเหล็กกับโบลอสในคอโบลอสนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอหาตัวแทนก่อนตัวแทนนี่มาครับผมเดี๋ยวผมใส่ตัวไก่ทั้งหมดเลยนะครับผมไก่กาปาตั้งโกมาทั้งหมดเลยนะเอาหน้ากากหวานมาหน้ากากหวานมานะครับผมแล้วก็ ขอใช้ราชาน่านฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวอะไรดีฮะท่านผู้ชมเอาใครดีครับเอาอันนี้ดีกว่ามาแบมเข้ามาหนึ่งทีครับแล้วเราจัด แบมอย่างนี้นะ <laughs> มาครับแบมอย่างนี้นะมาเราจัดแค่2ตัวนะฮะเราใช้ตัวจริงๆแค่2ตัวก็คือโบลอสกับกระบองเหล็กเท่านั้นนะซึ่งโบลอสเราสาย damage นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมในคอเลเวล10ซึ่งไม่จำเป็นที่ใครเขาจะหาทำกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยนะผมขอไปตีกับกระสอบทรายอันดับหนึ่งของผมกันแล้วกันนะครับนี่คนนี้เลยครับ GLX นะครับผมกระสอบทรายโนหนึ่งของผมเองนะครับผมจัดมาให้เรียบร้อยมาเขาจัดเป็นทีมพลัง169ล้านนะก็ไม่ใช่แบบ คลีคลีนะครับผมเป็นแบบตึงอยู่นะครับผมเป็นทีมที่ตึงอยู่นะมาจัดไปให้ไซส์2ตัวครับมาลุยกับ GLX หน่อยกันแล้วกันนะครับผมมาเรามาดูกันว่า2ตัวนี้จะยืนอยู่หรือเปล่านะครับฝั่งนี้กับฝั่งนู้นครับเรามาดูกันที่ ว่าเจ้าตัวนะครับผมเจ้าตัว ซุยริวจะปิดโบลอสมาถึงก็ ulti เลยครับบับแบมเข้าไป1ที252 ล้านตายหมดเลยครับไม่เหลืออยู่แล้วครับซึ่ง damage มันจัดจ้านมากครับเรียบร้อยครับตอนนี้เหลือ2ตัวตามด้วยทัตสึมุกิปั่นมา1ทีโอ้โหได้เหี่ยกันไปเลยครับแล้วก็ปั่นไปอีก1ทีโดยฟูบูกิครับผมจังหวะนี้ปั่นโอ้ยตายหมดแล้วมาก็บอกเลยผมฟาดหน้าไป1ทีก็แบมไป1ที278 ล้านมาแล้วก็มาครับปาดเป็ดเข้าไป1ทีครับโอเคครับผมนี่แล้วก็กระบองเหล็กตัวล่างแบบตัวล่าง SSR บวกครับนี่ครับผมมาจัดไปโอ้โหแล้วเลือดขาวเขาเต็มหลอดเลยนะท่านผู้ชมเลือดขาวเขาเต็มหลอดเลยครับผมเขาใช้ลินลินมาไงเพิ่มเลือดขาวเต็มหลอดครับนี่ครับคอเลเวล10ครับตอนนี้ครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ฉีดแล้วทางฝั่งนู้นฉีดมาครับผม2ตัวยืนไหวชิวครับผมจังหวะนี้แล้วก็ปั่นมา1ทีครับผมโอเคครับแล้วก็ปั่นแบบกระหน่ำโจมตีมาเลยครับไล่โจมตีมา1ทีครับเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นโอ้ลงไปดับเหมือนเดิมแล้วก็ฟาดต่อครับกระบองเหล็กแบมอีก1ทีครับโอ้โห 1,000 ล้านเหรอนั่นโอ้โหโคตรแรงครับโอ้โคตรแรงครับ 1,000 ล้านครับกระบองเหล็กฟาดที 1,000 ล้านครับท่านผู้ชมมาปั่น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 ครับกระบองเหล็กธรรมดาครับกระบองเหล็กร่างก๊อปปี้ครับปั่นมา1ทีครับโบลอสผมยังไม่ได้ออกนะท่านผู้ชมมาจัดไปครับเป็นฟูบุกิเอ้ยเป็นทัตสึมุกิไม่ใช่ฟูบุกิครับผมปั่นมาจังหวะนี้แล้วยังไงครับแป๊มไป1ทีครับโอ้โห มาครับโบลอสผมขึ้นมาแล้วมาดู damage ซ่า โอ้โห590 ล้านโอ้โห สาย damage ครับผม590 ล้านโดยที่ไม่มีตัว buff damage ครับผม590 ล้านเลือดคูณ11ไปเรียบร้อยครับเกือบเต็มหลอดครับสำหรับเลือดขาวนะโอเคครับโดนปั่นมาโดยหมาโดนปั่นมาโดยหมาแล้วก็บองเหล็กปั่นไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยซีริวครับซีริวจะเอาโบลอสลงหรือเปล่าครับจังหวะนี้สาย damage ครับแต่ว่ามาแจกคอเวล10ซึ่งอยู่ได้5รอบผมดูแล้ว เวล4กับเวล10ไม่ได้ต่างกันเลยครับเลือดขาวไม่ได้ต่างกันเลยครับโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าเราจะได้ 150% นะครับสรุปแล้วมันเป็นคอที่ไม่ได้มีการบั๊กอะไรนะไม่ได้มีการบั๊กอะไรเลยซึ่งเราจะเพิ่มมา5รอบจาก3รอบนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โห เลือดขาวไม่ได้เพิ่มเลยนะครับผมเท่าเดิมเลยครับกับขั้น2นะสรุปแล้วเราเล่นขั้น2หรือขั้น1ก็ได้นะสำหรับคอนะท่านผู้ชมโอ้โหอย่าหาทำนะครับผมโคตรเปลืองปั่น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 ไปครับเรียบร้อยครับแล้วก็ปั่นกันต่อครับปั่นกันต่อนะครับผมปั่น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 กันต่อนะครับผมส่วน รูปแบบรายละเอียดเนี่ยผมถามทาง GM เรียบร้อยนะ GM บอกว่าโอเคมันก็ตามนั้นเลยมันก็ตามนั้นเลยโอ้โห GM ตอบได้เจ็บปวดมากโอ้โหแล้วผมทำคอเลเวล10เพื่ออะไรเพื่อได้ turn เพิ่มอีก2 turn ใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บไป1ทีครับโดยซุยริวครับยังเอาโบลอสผมไม่ลงนะโบลอสผมสาย damage ไม่ได้สายเลือดด้วยโอ้โหมาดูครับผมเราจะยืนได้กี่ turn นะปั๊บปั๊บแบะแอมไป1ทีครับ248ล้านครับแล้วหมาตายไปแล้วเหลือซุยริวครับเหลือซุยริวกับโบลอสฝั่งนู่นครับผมปั๊บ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  มา โบลอสเขาครับสาย HP แหละผมดูแล้วโอ้โห damage 9ล้านครับผม damage 9ล้านครับมาจะไปครับนี่ซอมบี้แมนผมหิวเลือดครับซอมบี้แมนผมหิวเลือดมาครับเต็มหลอดเหมือนเดิมแล้วก็ปั๊บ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 แบมไปหนึ่งทีโอ้โห102,000 102,000 damage ครับมาแล้วครับจังหวะนี้กระบองเหล็กผมฟาด เท่าไหร่547ล้านครับผมจัดไปแล้วก็ทางนู้นปั่นมาหนึ่งทีครับผมปั่นมานี่แล้วก็ปั่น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 นะครับผมปั่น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 นะครับผมโอเคปั่นอีกแล้วโอ้โห มาปั่นตอนนี้เลือดขาวผมหายไปแล้วแล้วกระโดดฉีดครับกระโดดฉีดปา300ล้าน300ล้านขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหทางฝั่งนู้นปั่นนะเลือดขาวหายไปแล้วนะครับผมทางโบรอสของผมจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ว่ากระบองเหล็กผมฟาดหน้าไปหนึ่งทีโดยการไล่ ulti ครับ15ล้านแล้วก็ปั่นปั่นครับปั่นปั่นเลือดขาวหมดไปแล้วนะทุกคนเลือดขาวหมดไปแล้วนะเฮ้ยบ้าหรือเปล่าเพิ่ง turn ที่4เองครับผมมาจัดไปปั๊มปั๊มแล้วก็ แบมไปหนึ่งที244ล้านกระบองเหล็กเขาตายไปเลยครับโอ้โห สรุปกระบองเหล็กแบกนะครับผมเรียบร้อยครับโอ้โห ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นตามที่ผมคิดไว้นะครับผมคอเลเวล10เนี่ยแทบไม่มีประโยชน์เลยนะฮะเห็นไหมครับจากรูปแบบการเล่นเมื่อกี้ครับผมแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมคอเลเวล10นะครับผมโอ้โหใช้แค่เลเวล4หรือว่าเลเวล1ก็พอแล้วนะครับผมอย่าหาทำเปลืองของนะครับผมว่านะครับโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ